โอเคครับ วันนี้เรามีคอมพิวเตอร์มือสองมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยทางตัวเคสนะก็จะเป็นของทาง Montech เอ็กซ์ ทู นะครับ ตรงนี้มีไฟ อาร์ จี บี ตรงพัดลมมาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเคสก็ดูค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ แต่ก็มีความสวยไปในตัวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสเปคกันใน ซี พี ยู แซด กันนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ หก core สิบสอง thread เมนบอร์ดจะเป็นของ ASUS Prime บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับ และในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Kingston นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ให้มาที่ 16 กิก นะครับ และการ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ Memory ให้มาที่ หก กิก นะครับ ในตัวการ์ดจอตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูผล test ในการเล่นเกมกันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เกมแรกเริ่มที่ พับจี นะครับ ตรงนี้ พับจี ปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับ frame rate ที่ทำได้อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ สำหรับ พับจี ตรงนี้ถือว่าเล่นได้สบายมากๆเลยครับ ต่อมาเป็น Valorant นะครับ กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น High นะครับ frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เฟรมนะครับ สำหรับ Valorant รับรองว่าเล่นได้สบายมากครับผม ตรงนี้ลื่นๆเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็น Naraka Bladepoint นะครับ กราฟิกตรงนี้จะปรับเป็น Medium นะครับ frame rate อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ เท่าที่ลองเล่นมานะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม ลื่นๆเลยครับผม ไม่ได้มีกระตุกหรือว่าหน่วงเลยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ